ฮัลโหล test test ฮัลโหล test ครับ มาไวเกินพี่ชาย <laughs> เกมอัปเดตน้องกันพี่ตื่นเต้นมากแต่พี่ยังหาแพ็คไอ แพ็คประดับไม่เจอแพ็คประดับอยู่ไหนไม่รู้ ยังหาไม่เจอมันอยู่ไหน จุดนี้ขึ้นดีจัด ดีจริงๆคุณดีมตรงนี้ ตรงเนี้ยจริงๆปกติอะคนทั่วไปเขาจะมากันไม่ไหวอะแต่เรามันเราไหวเราก็เลยมา มันเยอะมากนะตรงเนี้ยแล้วถ้ามีดวงมีอะไรมาดูดคือขึ้นเยอะมากเลยนะดู ดู เอ็กซ์ พี มันวิ่งอะแป๊บเดียวขึ้นร้อยแล้ว ดูดิ แป๊บเดียวขึ้นร้อยคือตรงนี้คือแบบสุด ผมยังไม่นอนเลยรอ <laughs> นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันนะสำหรับตื่น คุณขิงสวัสดีครับตื่นเช้ามากคุณเพชร <laughs> ตื่นมารอแพ็คคุณขิง มีแฟชั่นใหม่มาแล้ว แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นของพระเนาะแล้วก็ผมยังหาแพ็คประดับผมไม่เจอแพ็คประดับอยู่ไหน มันไม่มีแพ็คประดับอะไรมันหายไปไหนไหม นี่บิงโกเขาแจกเยอะมากเลยนะแจกยันขนนกอ่ะ อันนี้อ่ะที่ไต้หวันมีจำได้ จำได้ปะรถเนี่ย ผมน่าจะรอให้แมนติสเป็นสลัมก่อนค่อยมา แมนติสยังไม่เยอะอีกเหรอผมเห็นหน้าโลกแมนติสนี่ของกันเต็มเลยนะ พรุ่งนี้น่าจะหกเจ็ดได้อยู่อืม เนี่ยอันเนี้ยจำได้ เหมือนไต้หวันเลย ไหนดูดิมีอะไรบ้างเอ้ยชุดเนี้ยซับต้องมีนะ ชุดนี้คือดีจัด หะต้องมี อะไรเนี่ย ไม่มีสุ่มแล้วได้นี่แล้วเหรอ ที่ไต้หวันมันได้ ได้การ์ดม่วงเลยนะ เออสงสัยที่นี่ไม่มี นี่แรก นี่ผมต้องต้องมีอันนี้ โคตรเท่ แจกเยอะอยู่นะ แต่ผมหาประดับไม่เจอว่ะ ชุดนี้เฉยๆแต่พระต้องมีชุดเนี้ยคือในตี้ถ้าไม่มีคือแย่เพราะว่าแบบ อันนี้คือมันไล่แล้วมันเพิ่ม P Attack กับ M Attack ให้ตี้นะ เยอะมาก พรุ่งนี้น่าจะหกเจ็ดได้อยู่อืม ให้ขอดูอีกนิดนึงอันนี้คืออะไร อันนี้สัตว์ขี่เหมือนกันนี่หว่า เฉยๆนะ ก็ยังไม่มีการ์ดม่วงมาให้แลกเนาะเหมือน เหมือนไต้หวันเนาะยังไม่มี เพราะงั้นดีสุดในตู้น่าจะเป็นตัวของไอ้นี่ละ ก็คือ เปิดมีโอกาสออกตัวนี้สัตว์ขี่นะแล้วก็ถ้าเปิดครบสามร้อยใบก็แลก ตัวนี้ เป็น มอไซค์ ขออนุญาตรับของแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อ้าว ต้องเติมใหม่ก็เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยว รอ รอร้านมาด้วยนะ อ๋อนี่ไง โอ้โห ก็ว่าอยู่ไอ้รูนนี่คืออะไร แบบไต้หวันเลยเนี่ยขายเฟืองเหรอ ขอดูที่แพงสุดก่อนเลยแล้วกัน นี่ไงเจอแล้ว ประดับ ก็จะซื้อได้อันเดียวอ่ะ อีเวนต์ทุกวันจันทร์เวลาตีห้าทำการสมุการการซื้อ อ๋อแปลว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราก็ซื้อได้อีก หรือเปล่าอ๋อไม่มันให้ครั้งเดียว มันให้แค่ครั้งเดียวอ่ะ เก้าสิบเก้าดอลนี่อุ้ยแพงนะสามพัน สามพันบาท งานเสียตังค์เพียบเลยพี่จัดไปทุกราคา <laughs> ไม่แต่มีอะไรบ้างที่น่าซื้อ อืม ประดับนี่ควรซื้อไหม ก็ควร เพิ่งซื้อตอน high class เพิ่งซื้อตอน high class ป่ะครับหรือว่าจัดได้เลย ถ้าเป็นสไนอะจัดได้เลยนะ เพราะ high class มันไม่ได้มีอะไร high class มันเพิ่มสาย sharp เฉยๆมันมันไม่มีผลอะไร ใช่ แต่เนี้ยคุ้มนะ เปิดสัตว์เนี่ยคุ้มมาก สามร้อยบาท แล้วเดี๋ยวรอร้าน น่าจะต้องรอร้านมา เดี๋ยวเราถามเพื่อนด้วย ถ้าใครดูพระก็ไปดูช่องคุณอาชาชาแนลได้นะ อาชาก็น่าจะไลฟ์อยู่ตอนนี้ แต่ถ้าสไนก็ดูผมแล้วกัน ถ้าเหมานี่เท่าไหร่ หกพัน หกพัน หมื่นสอง หมื่นห้า หมื่นห้า อันนี้ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้หมื่น อันนี้หมื่นห้าไปละ หมื่นห้า อันนี้เท่าไหร่ สองพันห้า สองพันห้า สองอันก็ห้าพัน สองหมื่น สองหมื่นละ อันนี้อีก อ่ะ กลมๆประมาณ สองหมื่นห้า เหมา ทั้งอาทิตย์ ทำไมรู้สึกว่ามันแอบ แอบแรงอยู่นะ <laughs> แอบแรงอยู่ โหเนี่ยกิจกรรมแม่งโหดร้ายนะ เพราะว่าที่ไต้หวันอ่ะมันมันใช้แม่ไอเหรียญ เหรียญเขาเรียกว่าอะไร ใช้เพชรซื้อได้เนาะพวกกิจกรรมพวกเนี้ยก็คือสายฟรีอะมีโอกาสสุ่มได้เหมือนกันเออแต่ของของเราอ่ะมันมันให้แค่สามสิบห้าเองเห็นปะถ้าเป็นที่ไต้หวันน่ะมันให้ร้อยหนึ่งมั้งอืมไม่สุ่มเนี่ยก็จะได้เยอะหน่อย อะไรนะ <laughs> เหมาสองหมื่นห้า แต่ผมคงไม่เหมานะ เพราะว่าอย่างพวกการ์ดอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ดเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยอย่างอันเนี้ยเฟืองห้า ได้สุ่มเฟืองสี่สิบเนี่ย อันเนี้ยไม่เอา คือเปลืองจัดจัดเปลืองมาก หลักๆในเนี้ยคือผมว่าประดับยังไงก็ต้องเอาเนี่ยสามพันแล้วคุ้มนะ คือได้ประดับอะก็คือเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่า ได้บัตรห้าร้อยได้เฟืองสามเอามาลุ้นอ่ะก็โอเค ถือว่าไม่แย่ เนี่ยเฮ้ยมีคนได้แล้วนี่ สุ่มมีคนสุ่มได้แล้ว ว่าเราสุ่มเลยดีกว่า สุ่มเลยไหม ดีแล้วนายต้องรอ high class อืม นายต้องรอ high class ใช่ พวก Knight พวก wizard เงี้ยบางทีต้องรอ high class เพราะว่าไม่มี skill มันมาตอน high class ตื่นเช้าจัดเลยครับ <laughs> คุณต้อมปกติผมก็ตื่นเช้าอยู่แล้ว แล้ววันนี้เรามีแพ็คใหม่ มีกิจกรรมใหม่เนาะ ก็เลยเออ มาไลฟ์สักกัน เพราะว่ามันมีคอนเทนต์ ถ้าเกิดว่าไม่มีคอนเทนต์เนี่ยไลฟ์ขึ้นมาแล้วมันไม่รู้จะพูดอะไรนะ เออ อันนี้ก็อย่าลืมมาดูแล้วกัน แล้วก็อันนี้อันใหม่นะ อันนี้ให้สุ่มนะ เออ สุ่มเลยดีไหม อยากได้อะ อยากได้รถ แต่เอาจริงๆในเนี้ยแทบจะไม่มีอะไร สำหรับสไนเลย ก็คือมีโอกาสออก สามเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะต้องมาสุ่มตัวของ เอ่อ กล่องนี้ก่อนนะ แล้วก็มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะออก เอ่อ เหรียญนะ เป็นเหรียญทองนะครับ ถ้าออกอันนี้ปุ๊บ เราก็มาสามารถที่จะมาสุ่มกล่องข้างในได้ เป็นกล่องทอง นะครับ กล่องทองเนี่ยก็คือ ข้างในเนี่ยมี รถนะครับ มีดีสุดเนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์ นะ แล้วก็มีชุด มีอะไรพวกเนี้ย คือไล่ไปนะ ก็ถามว่าดีไหมก็ดี เออ ก็ดีอยู่ แล้วก็ใส่ฟรีเข้าร่วมได้นิดหน่อย นะ ได้ สามสิบห้า โลก็ เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ คิดว่า เออ ก็ไม่แพงเท่าไหร่ ก็ได้เข้าร่วม ถ้าเกิดดวงดีก็อาจจะได้มอไซค์ขี่ กว่าจะนิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อน <laughs> ได้กิ้งแน่ เฮ้ย มีคนได้มอไซค์ ผมว่าเราต้อง เราต้องไปก่อนละ ปล่อยเลทหรือเปล่า ไม่รอแล้วจังหวะนี้ ไปก่อนเลยแล้วกัน พันเจ็ดร้อย ปล่อยเลทแน่เลย ไป เอาทีละสิบไปเลย ทีละหนึ่งมันน้อยไป ไป โอ้โห ไหนเหรียญเนี่ย จัดจัดครับ <laughs> เฮ้ยโห นึกว่าการ์ดงูมา ต้องชิ่งละ เออ ต้องไปละ อ่ะ ไป ไปอีกสิบ เขาได้กันโคมโคมเลยนะ โห อะไรวะเนี่ย โคตรเกลือเลยอ่ะ ย้ายทำเลครับ มุมไม่ดี คือเราสุ่มอันเนี้ยเราต้องได้เหรียญนะ เราถึงจะไปสุ่มอีกตู้ได้เนี่ย เราต้องได้เหรียญในนี้ก่อน สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่ะ ไปต่อ เฮ้ย ได้แล้ว หนึ่งเหรียญ อ่ะ โอเค รีเศษอยู่ห้าว่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูซิว่ามัน เฮ้ย ตรงนี้ไม่ก็ไม่ให้เหรอ ที่ไต้หวันอะเวลาทำ quest จบมันจะให้นะ โอเค ไม่เป็นไร เราซื้อห้าเหรียญ ร้อยเจ็ดสิบห้าแมวแล้วกัน อ่ะ เพื่อที่จะได้สุ่มสิบทีแล้วกัน ไปหนึ่งดอก เฮ้ย โห อยากได้เหรียญนะ คือถ้าเราไม่ได้เหรียญนะ คือมันก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตู้ก่อน ในวิสมีอะไรใหม่ครับ ในวิสมีรถมอเตอร์ไซค์นะ คือเราต้องสุ่มตู้แรกเนี่ย ให้มันได้เหรียญสีทองนะ เหรียญสีทองคืออันนี้ เนี่ย เอส พี Medal เนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะไปเปิดตู้สองได้นะ ตู้สองเนี่ยจะมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ อันนี้ดีสุด ไอ้พวกนี้ก็คือแบบไก่กาอาราเล่นะ เฉยๆนะครับ ชุดพวกเนี้ย ยกเว้นอันนี้นะ อันนี้คือดีสำหรับพระนะครับ เพราะว่ามันไล่ skill buff ให้เพื่อนนะ แรง เออ แล้วก็ถ้าเปิดเนี่ยเราจะได้โลนะ เราสามารถกดแลกได้เนี่ย ตอนนี้ผมมี สี่สิบ ใบ ก็ถ้าเปิดครบ สามร้อย ใบก็การันตีได้รถนะครับ อ่ะ ไปก่อนกันมีอันเดียว โอ้โห ทำไมมันเกลือจัง <laughs> ทำไมมันเกลือจังอ่ะ เฮ้ย เขาได้รถได้อะไรกันแล้วนะ หน้าโลกอ่ะ ดูดิ ได้รถได้ชุดเลยแล้วผมอะไรเนี่ย สุ่มเฟือง คอเดวิลสเตตัสเป็นไง อ่ะ เหมือนไต้หวันเลยคุณปอน ต้องใช้ดวงถึงสองต่อ ดวงหาเหรียญทองกับดวงหามอไซค์ใช่ ซื้อเหรียญทองลุยเลยครับ <laughs> พี่ชิวสวัสดีครับ ผมซื้อไปหน่อยเดียวเอง เดี๋ยวนะขอขอดูแป๊บนึงนะ ถ้าเรา โหอยากได้รถอ่ะ ซื้อเยอะเลยเนี่ยถ้าซื้ออะ อ๋อได้ยี่สิบ ถ้าซื้อเนี่ยได้ร้อยหนึ่ง สองพันสี่ร้อยห้าสิบแมวก็ได้สิบ ไปสักหนึ่งกล่องแล้วกัน อยากได้รถ เอ้า เฮ้ย มันได้เหรียญทองเลยเหรอ เอานึกว่าได้แต่เหรียญเหรียญเงินหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวดูดิ อ๋อ เมื่อซื้อจะได้รับ เอส พี Media Pool สิบห้าด้วย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาทีละกล่อง ทีละกล่อง ไป เราได้สิบ สิบทีก็ได้ร้อยใบนะ ก็ครึ่งทางนะ ถ้าสวยนะ อันนี้สิบห้า ไป โอ้โห อันที่มาแทนชุดสงกรานต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดนะ ขอ ขอสุ่มอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ มีอยู่ชุดใหม่มานะ ไป เฮ้ย คืออะไรแว่น อ๋อ ฟุ้งฟิ้งเชียร์ <laughs> อันนี้โอเค คุ้มอยู่ได้ ผมว่าถ้าสุ่มแล้วมันมีเหรียญเนี้ยออกอะคุ้ม โอเคอ่ะ ยังเฉยๆอยู่ นี่ขอชุดให้เราหน่อยได้ปะ ชุดหรืออะไรก็ได้ ไป สีทองเนี่ย ไป โคตรเกลือเลยว่ะ แพ็คมันให้ทองเลย โอเคครับ เช็ดเป็ด ซื้อแพ็คได้เหรียญทอง <laughs> เออ ซื้อแพ็คได้เหรียญทอง แต่ว่าที่ไต้หวันมัน มันให้ใช้ไอเนี้ยซื้อเยอะกว่า จำได้ ให้ใช้เพชรซื้อได้เยอะกว่าดิ ลงมาสมเงินครับ ใช่ เดี๋ยวรอดูพี่ชิปเปิดนะ พี่ชิปเปิดหนักกว่าผมอยู่แล้ว ไป โอ้โห เอาแว่นมาทำไมอีก อ่ะ เงิน นี่คืออะไร อีเดนคอย อ่ะ เปิดไปเลยแล้วกัน อีเดนคอย ได้กรอบรูป ผมเพิ่งได้ ผมเปิดไปเจ็ดรอบ ผมเพิ่งได้เหรียญมา มันเหรียญเดียวเองนะ โคตรโหดเลย โอเค อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม อันนี้สองเหรียญ อันนี้คุ้ม ไม่เปิดสายสาย <laughs> เดี๋ยวผมไปดูพี่ โชว์ไปลูก จี เอ็ม ลูกรักแห่ง เอา <laughs> ไป ขอเหรียญ ขอเหรียญ ไม่ได้เหรียญเลย เออ ไม่เป็นไรนะ ก็ ก่อย ร้อยสี่สิบ ตอนนี้จะครึ่งทางแล้ว จะได้รถแล้ว ก็อันนี้ อันเนี้ยคือ อธิบายก่อนนะ คือถ้าเราเปิดเนี่ยปุ๊บใช่ไหมเราก็มีโอกาสได้เหรียญทองอันนี้เนาะ แล้วก็ มันจะมีบอกอยู่ว่าจะได้อะไรเนาะ ถ้าหน้าเนี้ยมันจะมีโอกาสเปิดแล้วมันได้มอเตอร์ไซค์เลยนะ ก็ นั่นแหละดีสุดคือมอเตอร์ไซค์ที่เหลือก็คือ เฉยๆ นะครับ ถ้าได้มอเตอร์ไซค์เลยแล้วก็เอาแต้มในเนี้ยไปแลกอย่างอื่นนะ อ่ะไป เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ไต้หวันก็แบบนี้ครับกิจกรรมหีบใช่พี่ชิปผมจำได้แต่ว่าที่ไต้หวันบางอันมามีมีใบด้วยนะใบเอ่อการ์ดการ์ดเหมือง ไปไปไปต่อไปต่อคนอื่นเขาได้กันแล้ว โห ผมเปลี่ยนที่ยืนแป๊บ มุมไม่เริ่มเริ่มไม่ได้ ยืนข้างด้วงแล้วกัน โหเนี่ยดูดิเขาได้กันรัวๆเลยอ่ะผมได้ตีบวกอีกอะ โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไป โหอะไรวะเนี่ย สาธุเก้าเก้า คุณปอนเปิดยังครับ ไปไปต่อ เฮ้ยได้แฟร์ เฮ้ยได้อยู่ไม่เกลือ ได้แฟร์ ผมสุ่มแฟร์ได้ผ้าคลุมหัวสามสี่อันแล้วทอเลย เมื่อกี้ผมได้แว่นซ้ำกันสองอัน ต้องไปเปิดที่มืดๆครับยังเช้าอยู่ มันเช้าแล้วสิเฮ้ยได้แฟร์มาโอเคโอเคไม่เกลือ ใส่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเปิดจะได้รอๆเนี่ยมันเช้าแล้วมันไม่มืดแล้ว ขอดูก่อน เฮ้ยแรงกว่าเดิมด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้แท็กว่ะ ไม่เป็นไรผมว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะแรงกว่าใส่ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเท่อยู่นะ เข้ากับธนูเราอยู่ เท่ว่ะ หล่อเลย เดี๋ยวเก็บก่อน เฟี้ยวเฟี้ยว อะไรอะน้ำหนักเกินคืออะไร ขายอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะ เซิร์ฟนี้ ปะต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันวุ่นวาย ผมผมขอไอ้นี่แป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องมานั่งเคลียร์ไอ้ตัวของ เอ่อ ไอ้นี่อีกกระเป๋าอีกนะ ผมขี้เกียจเคลียร์ เดี๋ยวมันจะล้นแบบ ล้นสุดๆอะ ไปต่อ เรายังเหลืออีกสิบสามเหรียญนะ เราได้ เราได้เสื้อไปแล้วนะ ขอ ขอรถ ขอรถไป หมาหมุนมันโดนแน่ <laughs> บอกคุณบอลรีบมาเปิด ตอนเช้าๆมันออกดี โอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ะ ไปต่ออีกสักหนึ่งที โคตรเบื่อเลย คือไม่อยากได้เลยไอ้สุ่มเนี่ย คือแม่งห่วยมาก ไอ้สุ่มเฟืองเนี่ย เขาสุ่มกันเป็นร้อยบางที ได้แค่อันสองอันเองนะ แล้วเรท โอ้โห เรทยี่สิบ เอาตีบวกก็ได้ ไม่ได้ว่ะ ดูคนอื่นเปิดสนุกกว่าครับ <laughs> เมียตีหัวเดือนนี้ ไอ้แพ็คเนี้ย เออ ทุกคน เมื่อกี้นะ ที่เราดูกันอะ ไอ้แพ็คเนี้ย เหมานะ เมื่อกี้คิดให้แล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเหมาหมดเลยนะ เหมาหมดเลยอะ สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ประดับเฟืองอยู่นี่ เอ้ย ประดับ ประดับสองรูอยู่นี่นะ ประดับสองรูอยู่นี่ เก้าสิบเก้า ดอล ก็อันเนี้ยประมาณ สามพัน บาท เติมร้านนะ สามพัน บาท ก็นั่นแหละ ไปต่อก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ตอนนี้ร้านน่ายังไม่ตื่น ไปต่อ อีกสักที ไม่ได้เลยอ่ะ ขอลดได้ไหม ไม่จะไม่ต้องซื้ออีกแพ็คนึงนะ ไม่งั้นผมต้องไปซื้ออีกแพ็คนึง เออ ไม่งั้นผมต้องไปซื้ออีก สองพันหกร้อย เพื่อจะเอา เพื่อจะเอาไอ้รถเนี่ยนะ เฮ้ย สไตล์จี เดี๋ยว เปิดการ์ดเหรอ น้องกัน ได้สามทองเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย เราดูดดวงพี่ปะเนี่ย เปิดต่อแล้วกันยังไงดูแล้ว ไม่น่าออก ได้ซื้อแน่ เรียบร้อย แห้ง แห้งนะจ๊ะ แห้งจริงๆว่ะ ผมควรจะเอาไหมไอเนี่ย แต่มันก็คุ้มอยู่นะ เอามาแลกของมันแลกยศแยกอะไร เออ ผมว่าไปต่อเดี๋ยวช่วงเช้ากำลังปล่อยเลท เราซื้อสองสี่ห้าไปเลย หนึ่งแพ็ค จัดมา แล้วเดี๋ยวเราสุ่ม สุ่มอีกหนึ่งร้อยโล ถ้า ถ้าการันตีสามร้อยใบไว้แลกรถจะต้องหมดเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมซื้อไปสองพันสี่ร้อยห้าสิบเนาะ ไอ้กล่องเนี่ย เอ้าไปไหนละ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดอีกที ไอ้กล่องนี้เนาะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สองทีนะ สองทีก็ เออ มันได้หนึ่งร้อยอ่ะ นะ ก็เดี๋ยวรอดูเปิดจบได้เท่าไหร่ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้วหนึ่งกล่องได้มา ร้อยสี่สิบโล นะครับ ไป โอ้ได้เหรียญด้วยไหม มีแพ็คประดับสองรูพร้อมเลย ก็บอกเอาเรื่องจัด ใช่ เหมือนไต้หวัน ไต้หวันก็มีนะ ตอนที่เราเล่นก็มีนี่ขาย แต่ว่าจริงๆไม่ค่อยเห็นด้วยนะ เอาประดับบอสมาขาย แต่ว่าก็นั่นแหละ มาขายก็ซื้อ ไป ตู้แฟร์ครับพี่ โห เราดวงจัด มิชชี่มีอะไรครับ <laughs> คุณแดนนี่รอก่อนนะ เหรียญโปลิงกันไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้แฟร์สักอันเลย พี่ได้แฟร์มาอันเดียว แต่พี่อยากได้ไอ้เนี่ย แต่พี่อยากได้อะไรอ่ะ พี่อยากได้ไอ้ อยากได้รถอ่ะ อ่ะ ไปต่อ ไปอีก